สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ผู้อายตนะ มหาลาโภนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้านายเทพชยาประพฤติธรรม ขอบูชา ขอให้ผู้ได้ประทานทรัพย์สินนานา บันดาลโชคลาภให้แก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ผู้อายตนะ มหาลาโภนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้านายเทพชยาประพฤติธรรม ขอบูชา ขอให้ผู้ได้ประทานทรัพย์สินนานา บันดาลโชคลาภให้แก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ผู้อายตนะ มหาลาโภนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้านายเทพชยาประพฤติธรรม ขอบูชา ขอให้ผู้ได้ประทานทรัพย์สินนานา บันดาลโชคลาภให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ อาจารย์นี่เอาว่าไม่พอทั้งนั้นเด้อ มองได้ว่าได้ว่าไปแล้วไม่ยังมาล่อปูแหม สวดมนต์ด้วยกัน อิติปิโสซื่อๆก็สิมาถาปู ยะถาแม่สวดไปแล้วแต่ตัวปูไอก็สิมาไอน้ำปูจังบ่เนาะ <coughs> ปูหยุดก็สิมาหยุดน้ำปูอย่าหยุดแหมลูก มองได้ได้ก็ว่าไปมองบ่ได้อีหลีก็จัง เศร้าไปจันตัวเด้อเอาแผ่เมตตา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เก็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อาพายาปชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาลาภุชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปาปติกะ จงมารับเอากุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เถิดเอาน้ำประหยัดน้ำพอยังไหวนั่น พอยังไหวแล้วมาไหม หยาดให้เราหยาดนำแน่ หาเราได้ลูกได้เมีย
เดี๋ยวนะ
เอาเด้อ อ่ะ เอาน้ำขวดให้แม่น้ำแม่ลูก นั่น นั่น ขวดได้ว่างหยาดโลด ขวดได้ว่างเอาไปหยาด นี่ ตั้งใจได้อ สาธุ อิมินา ปุญญกาเมนะ อุปัชฌายะ โคโนตระ อาจาริโยปการะจะ มาตาปิตาปิยตากัง ปิยามามัง สุริโย จันทิมาราชา คุณวันตานาลาปิยา พรหมมาราชา อินทจตุโลกปาลาจะเทวตา <coughs> ยาโมมิตามานุสสาจะมาสัตตาวริกาปิจะ สัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ปุญญานิกตาตานิเม สุขัญจะติวิตันเตนตุ ขิปปังปาเปทาโวมาตัง อิมินา ปุญญกาเมนะ อิมินา อุเทเสนะจะ ขิปปาหัง สุราเทเทวาตัณหุปาเจตนาหินาธัมมา ยาวานิพพานาโตมามังนาสันโต สัพพทาเยวะ ยัจฉะชะโต ภาเวภาเว อุชุจิตตัง สติปัญญาสัลเลโข ริยัมหินามาลาลาพันโต โนกาสังกาตุนจะวเรสุเม พุทธาธิปวาโล นาโถ ธัมโม นาโถ วารุตตโม <coughs> นาโถ ปัจเจกพุทโธ จะ สังโฆ นาโถ ตะโร มามัง เตโสตตมานุภาเวนะ มาโลกาสังลาพันตุมา สาธุ สงสัยจะได้ไข่ใส่ฝนบ่ <laughs> ตากฝนมื้อนี้เบิ่งเทปูน อุกาส วันทามิ ภันเต เจติยัง สัพพะ สัพพะทาทาเน สุปฏิฏฐิตัง ทาริริกธาตุ ไมหาโพธิง พุทธรูปัง สักการัง สัทธากายสาวาจสามานะสา เจวะ วันทาเม เต สัทธาคเต ชยาเน อัฏฐาเน ฐาเน ขมะเน จาปิ อะหัง วันทามิ สัพพทา โอกาส วันทามิ ภันเต สัพพัง อปะราธัง ขะมะถะเม ภันเต มะยากะตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตัพพัง สามินากะตัง ปุญญัง ไมหัง ทาตัพพัง สาธุ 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 อนุโมทามิ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ มาตาปิตาคุณัง อะหัง วันทามิ สัพพะทา ข้าพเจ้ากราบไหว้คุณพระบิดา คุณพระมารดา ครูอุปัชฌายะอาจาริยะคุณังอหังวันทามิสัพพทา ข้าพเจ้ากราบไหว้คุณครูบาอาจารย์เด้อ ให้ลูกให้หลานเจริญขึ้นเจริญขึ้นเด้อ อ่ะมาตั้งกล้องคุยกันสักหน่อยสิวันนี้ โอ้ตาตาตา อ่ะมาเห็นบ่ล่ะ ไฟแจ้งบ่ไม่ใช่ไหวเห็นบ่
เห็นปู่บ่ชัดปานใด
บ่ชัดก็ช่างมันดอกฟังแต่เสียงเอา นะ โดนแล้วบ่ได้คุยกับลูกเต้าเราหลาน มื้อนี้สวดมนต์แล้วนะทำหน้าที่ กิจวัตร ประจำวันแต่ละมื้อของปู่ปู่ก็สิเฮ็ดจังซี่มา เป็นระยะเวลา 20 กว่าปีแต่ปี42 43แล้วนะเฮ็ดมาเรื่อยๆแต่กี้คันสวดมนต์แล้วสวดธรรมแล้วจังซี่ปู่สินั่งภาวนาแต่บัดนี้มันนั่งบ่ได้ปู่ก็ต้องได้เข้าไปนั่งอยู่ในกฎของปู่อยู่ในร่มของปู่ปู่สิเฮ็ดจังซี่มาตลอด มื้อนี้ มาบอกลูกบอกหลาน เกี่ยวกับเรื่องมื้ออื่นเด้อและอีกอย่างหนึ่งมื้อนี้ขอแก้ข่าวได้ยิน พร พารวยจมว่าเรื่องนิมนต์นิมนต์นี่บ่ลูก
ค่ะค่ะ
ฟังเด้อบัดนี้ปู่สิว่าฟังคำว่านิมนต์เนี่ย จะเป็นพระ จะเป็นฤาษี หรือสมณชีพราหมณ์พูดง่ายผู้ทรงศีลใส่คำว่านิมนต์ได้เบิด นะใส่คำว่านิมนต์ได้เบิดคำว่านิมนต์นี่หมายถึงอัญเชิญนะ แต่ว่าพูดให้ไพเราะแบบพระสงฆ์แบบสังฆวาสเขาจะว่านิมนต์แต่ว่านี่คันว่ากันคนธรรมดาว่านิมนต์ได้บ่แล้วแต่เฮาอันนี้มนต์ยางกันแล้วแต่เฮาแต่ว่ามันเป็นคำให้เกียรติมันเป็นคำที่สูงสักดิ์ ให้แก่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาผู้ที่เคารพนับถือ อย่าไปยึดติดกับคำนี้ลูกนะปู่นาคบ่เคยได้ยึดติดกับคำหมู่นี้เด้ปู่อันมนต์ไปหันเนี่ยแล้วปู่อันไปมองหันแนวนี้เนี่ยปู่ก็บ่ได้ว่าเด้เพียงแต่แค่ว่าคำว่านิมนต์นี่นิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ จังปู่นาคนี่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายองค์ผู้เพิ่นปกปักรักษาอยู่คันสิบอกท่านนายเทพชยาไปทำพิธีให้หน่อยนะคันบ่มนต์ปู่อยู่ทางหลังหาปู่เพิ่นบ่ไปได้ล่ะ พิธีสิศักดิ์สิทธิ์บ่ล่ะ
ค่ะ
นั่นน่ะมันเป็นซั่นจะต้องได้อัญเชิญเพิ่นไปนำ
ค่ะ
ปู่คือกันนะลูกศิษย์นะมันปู่ก็ได้หันหลังบอกได้พ่อเอ้ยมื้อนี้ลูกเต้ามาคันนิมนต์มานี่ก็ต้องเว้าจังซี่ตลอดนะลูกเด้อถือว่าใช้คำไม่ผิดนะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ
นะ
เห็นแอดมินเพิ่นเม่นมาว่าใช้ผิดคำผิดนะแอดว่าซั่นว่าก็เลยอธิบาย
คำว่านิมนต์นี่ใช้ได้กับสมณชีพราหมณ์ผู้ที่ทรงศีล
ค่ะ
แต่ผู้บ่มีศีลศีลหาเขาไปเอิ้นว่านิมนต์ได้บ่ไม่ได้นะถือว่าผิดหลัก แต่เคยยังถามคนละพอได้ว่าน่ะ <laughs> ในพ่อบอกการถามคนหนึ่งเนี่ยปู่พยายามบอกลูกศิษย์มาตลอดเลย มาหยังเนี่ยอย่าถามเป็นเด็ดขาด
อืม
คือเห็นมาล้านถ้ำเนี่ยสิถามเขามาหยังเนี่ยบ่ได้เด็ดขาดเด้
อืม
มาแต่ไสน้อคือได้ผ่านมันอันนี้คือคำที่สุภาพมากที่สุด
แม่
คันถามมามาหยังนี่ คันแม่นปู่นาคไปปู่นาคขี่รถกลับเราได้คันอยากมากราบมาไหว้
<chuckles>
อันนี้ผิดหลักเลยนะ ข้าเจ้ามาหยังน่ะนะผิดหลักเลย โอ้มาแต่ไสน้อคือได้ผ่านมาอันนี้ถือว่าตัวละมาโอ้เฮาก็จะได้ตอบได้บ่นี้ว่าโอ้ยมาสักการะวันท่ามากราบมาไหว้นะมื้อนี้คันว่ามาหยังโอ้ยอย่ากราบเลยจักสิมาหยังล่ะคันบ่มีแนวมาเขาสิมาเฮ็ดหยังล่ะแม่นบ่ล่ะ
แม่น <chuckles> แม่นต้องมีธุระค่อยมา
นั่นล่ะนี่คือใช้คำให้มันถูกให้มันถูกสุภาพนะ มื้อนี้ปู่ก็บ่ค่อยสำบายปานใดเพราะว่าตากฝน2มื้อแล้ว
อืม
ทั้งไข่มาตั้งแต่มื้อเป็นเขาไปอิหยังก็ ขูดหินปูนให้
อืม
เพราะว่าเกิดมาในชีวิตปู่ไม่เคยไปขูดหินปูน <laughs> เพราะว่าปู่แปรงฟันเช้าเย็นกลางวันสมัยก่อนปู่เป็นคนดูแลฟันดีเพราะว่าฟันปู่นี่ทุก32ซี่อยู่ครบหมดไม่มีหัก นะเพียงแต่แค่ว่าปู่อยากไปขูดแล้วไข่มาเลย2มื้อ3มื้อ
อืม
มื้ออื่น ลูกหลาน ผู้ถ้ารอฟัง สำหรับตัวเลขของปู่ นะ ปู่ก็มั่นใจของปู่นั่นแหละนะส่วนเลขตัวอื่นที่ปู่บอกไปเขาเจ้าก็อันไปเบิดแล้วล่ะ
อืม
<laughs> จังเลขวังหา3สิเนาะ
ครับ
เลขไปเอาอยู่พ้นปวกเลขอยู่วัดพระโตง
อืม
มันก็ไปถือเลขคนดังเขาก็อั้นไว้ซะ
อืม
ผู้ท่านได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้สิไว้แต่ปู่เชื่อเหลือเกินว่า หวยปู่ที่ปู่จะปล่อยวันพรุ่งนี้เนี่ย บ่มีอัน บ่มีถือผู้ใด
อืม
ยกเว้นแต่มื้อคืนสุดท้ายมันสิพากันไปเฮ็ดแล้วเฮ้ตื้มถือเลขปู่นาคอีกนั่น
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วปู่เชื่อเหลือเกินว่าวันผู้อื่นเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาปู่ทุกคนก็คือสิพากันซื้อได้อยู่ นะบ่ถือดอก นะเพราะว่าปู่ก็ยำแหลกแตกให้ที่ค่าเติบอยู่ นะ
บ่ถือเลขอั้นผมว่าปู่
บ่ถือเลขอันให้เจ้าดอก
โอ้สาธุสาธุ
บ่ถือเลขอันให้เจ้าดอกเด้อเพราะว่าปู่พิจารณาเบิ่งอยู่ว่ามันบ่ถือทั้งอีพ่อเพิ่นก็ยืนยันคำเดิมอยู่
ครับ
นะเพราะว่าเป็นหยังปู่ถึงไม่กล้าปล่อยออกไปไง
อืม
คันปล่อยออกไปปุ๊บ เขาบ่เขามันก็เฮ็ดให้เขาได้ที่คนเฮา
แม่น
พอดังตึมมาปุ๊บไปซื้อบ่ได้แล้วลูกศิษย์ลูกหา
แม่น
นะนี่นะปู่ถึงมาพยายามบอกปู่ลงว่าพ่อบอกแม่วันเดียวเลยวันที่16ตอนเช้าแล้วลูกสิไปแล่นหาซื้อทันบ่ล่ะวะเนี่ยนะ
<chuckles> แม่นแล้ว
มันหลายคนต่างอันนี้พ่อว่าพ่อเลือกถึงแล้วเด้
ครับ
ว่าวันที่14แม่นบ่
ครับ
15ยังไปหาได้
แม่นครับแม่น
16 ยังไปหาซื้อได้อยู่
ครับ
นะ เฮาถือว่าเฮานั่นอยู่ปู่ถือว่าย่ำใจเย็นมากที่สุด ที่ยังก็ละปู่ตีอันนี้ยังก็แค่
แค่
เต่าพญานาคเนาะ
จ้ะ
นะผู้ลางคนก็ตีมา937เนาะ
ค่ะ
947มื้ออื่นปู่สิตีให้ฟังดอกเด้อว่าปู่ตีจังได <laughs> มื้ออื่นปู่สิตีให้ฟัง
ครับ
เด้อ ตอน 4 โมงเย็นเด้อลูกเด้อ มื้ออื่นตอนเช้าพ่อสิไปทำธุระเสร็จสรรพแล้วมาเจอกัน 4 โมงเย็นนะ
ครับ
ที่ปู่นาคปู่อายตนะ เอา มื้อนี้ก็ขอให้ลูกให้เต้าหรือพี่น้องป้องปายผู้นั่งรับฟังอยู่นะ เพราะฉะนั้นแล้ว โบราณเพิ่นว่าไว้ว่าสำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อมารยาท ก็เหมือนคือปู่ไปบางหม่องนะว่า มาหยังเนี่ย โอ้ย ปู่อยากอวยรถกลับรถเด้ ไม่ใช่นะ มันบ่ถูกต้องนะลูกเด้อ ก็คือมื้อนี้ก็ที่ปู่ได้มานั่งเว้าก็เพราะว่าได้ยินลูกเต้าว่าคำว่านิมนต์ อยากมาบอกให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะ สมณชีพราหมณ์ทั้งหลายสามารถคุยได้ หมอธรรม หมอธรรมเฮาเนี่ยถือว่าเป็นผู้ทรงศีลนะ คนนิมนต์ได้เด้อ นิมนต์พ่อ นิมนต์แม่ได้ จังซี่น่ะ ไล่ได้เบิดเด้อ ยกเว้นคนไม่มีศีล อันนั้นอย่าไปเอิ้น เว้าบ่ได้ นั่นๆๆ มันคือมันผิดหลัก แต่ถ้าเป็นสมณชีพราหมณ์ คำว่าสมณชีพราหมณ์ตั้งแต่ผู้นุ่งขาวห่มขาว ผู้ถือศีลนะ ศีลธรรมพระวินัย 84,000 พระธรรมขันธ์ คุณจะถือศีล 5 ได้ แต่ถือศีล 8 ได้ ศีล 10 227 ได้ หรือศีล 300 ของแม่ชีได้ อันนั้นถือว่าเป็นสมณชีพราหมณ์ได้หมด ใช้คำว่านิมนต์ ถือว่าบ่ผิดนะลูกเด้อ เอา ฝากขอบบุญของพี่น้องป้องปายคน สาธุ คู่กันไปกินจานอนจ้า
สาธุ
จ้า จ้า แก้ข่าวให้มันสั่นบ่แล้วดอก
ค่ะ สาธุ สาธุค่ะ
อาจารย์เนี่ยมานี่เก็บลูกมา ว่าสำบาย อันพอไหวเลย
ครับ นี่ก็คือปู่เพิ่นเอาฟังนะครับเนาะ เอฟซีเข้ามาทุกคนก็ใช้วิจารณญาณนะครับเด้อ นี่คือเพิ่นก็ว่าแก้ข่าว เพราะว่าพ่อไหวก็บ่ทันได้ฮู้เรื่องฮู้ราวอิหยังดอกครับ ก็ฟังไปนำกันเนาะ เอา เอฟซี มื้ออื่นครับ ยามมื้อแลง จักโมงก็ล่ะลืมบอก
4 โมงแลงพ่อไหว
4 โมงแลงนะครับเด้อ
เจอกันที่ปู่
เจอกันที่ลานปู่นะครับ
อายตนะเฮาค่ะ
นะครับเด้อ ปู่เพิ่นสิมาปล่อยตัวรับตัวดีอยู่หม่องนี้ เอฟซีกะรอฟังเนาะครับเนาะ พ่อไสวก็สิติดตามให้บ่ได้พลาดนะครับ มื้อ 4 โมง แต่ว่ายามมื้อเช้านี่ก็สิไปแล่นออกไปทางนอกก่อนนะครับเนาะ เพื่อสิได้คลิปมาลงให้กับเอฟซีทุกคนทุกคนนะครับเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เอฟซีทุกท่านจงมีโชค มีวาสนา นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นขอให้ได้เงินแสนนะครับเด้อ แบมือไปก็ให้ได้แก้วมณีโชค โรคร้ายอย่ามาพาน ขอให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติทุกๆคน ขอจบการไลฟ์สดเอาไว้เพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีอย่างงามๆครับ
ค่ะ กราบสวัสดีงามๆ เอฟซีทุกๆท่านนะคะเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องพรพารวยเนาะค่ะ ค่ะ เอฟซีท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ เด็ดๆเนาะค่ะ ยามแอดแจ้งเตือนเนาะค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องพรพารวยเนาะค่ะ ค่ะ ค่ำคืนนี้เนาะค่ะ ก็ขอให้เอฟซี พรพารวยทุกท่านโชคดีมีชัย นอนหลับฝันดีเนาะค่ะ ค่ะ ก็ให้เอฟซีเฮงๆ รวยๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ กะวันที่ 16 นี่ก็ขอให้เอฟซี พรพารวยทุกท่านเฮงๆ รวยๆ เด้อค่ะเด้อค่ะ ถืกรางวัลที่ 1 เด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายเด้อค่ะ ก็ขอพรปู่อายตนะเฮาให้เข้าสามตัวท้าย สองตัวท้ายของรางวัลที่ 1 แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้เอฟซีทุกท่านนอนหลับฝันดีค่ะ สวัสดีค่ะ